สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับ เช่นเคยครับพบกันวันนี้ผมมีสาระและประโยชน์ดีๆของพืชผักสมุนไพร มาฝากกันนะฮะทางช่องนี้นะครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องผักชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามรั้วบ้านนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะฮะนั่นก็คือผักตำลึงนั่นเองนะฮะเป็นเถาวัลย์นะครับ คือตามรั้วบ้านตามสวนไร่นาต่างๆนะฮะ ตำลึงนั้นนะฮะก็มีประโยชน์ ทางอาหารและก็ทางยาสมุนไพรด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่อง ในการบริโภคนะทางสรรพคุณทางยานะฮะ ตำลึงนั้นมี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ได้ดีนะครับและยังป้องกันความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายต่างๆนะฮะช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับช่วยซ่อมแซม และสร้างเนื้อเยื่อในร่างกายได้ดีมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ยัง ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารนะครับ และยังรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยนะครับตำลึงนี้นะฮะ อาการโลหิตจางนะครับป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ประโยชน์ของ ผักตำลึงนะครับสรรพคุณทางยาแล้วก็ยังบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง รักษาสายตานะฮะมีวิตามิน A สูงเลยทีเดียวนะฮะบำรุงเลือดนะฮะเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะครับช่วยป้องกัน เส้นเลือดตีบตันในร่างกายของเรานะครับนี่คือประโยชน์ นะฮะสรรพคุณทางยาของ ผักตำลึงนะครับในการบริโภคนั้น ก็แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะนำใบหรือยอดมาต้มยำทำแกงนะฮะแล้วก็ปรุงรสนะก็สามารถรับประทานได้หรือว่าจะนำยอดมาลวกนะฮะต้มจิ้มน้ำพริกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ ยังมีอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือนะครับนำใบมาปั่นนะฮะปั่นเสร็จเป็นใบเขียวแล้วก็ นำมาต้มนะฮะแล้วก็ปรุงเป็นนะฮะจะใส่โซดามะนาวอะไรต่างๆน้ำผึ้งนะครับอันนี้ก็คืออีกเมนูหนึ่ง ที่ สามารถนำตำลึง มารับประทานในทาง โภชนาการหรือในทางยานะครับที่ได้กล่าวไปนะฮะ พิเศษไปกว่านั้นที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือรากและเถาของตำลึงเนี่ยมีประโยชน์และมีสรรพคุณในทางยามากเลยทีเดียวนะครับในตำราได้กล่าวไว้สามารถเถาตากแห้งนะครับแล้วก็ใส่น้ำในหม้อนะสักครึ่งหม้อแล้วก็ต้มนะฮะต้มแล้วก็กรองใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้ ทานเป็นแทนน้ำไปเลยนะฮะทานปกติไม่ต้องเลือกเวลาทานอันนี้ก็ได้ประโยชน์สูงนะครับ และอีกตำราหนึ่งก็มักจะนำมาดองยานะฮะแต่ดองยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกินแล้วก็เมานะ ครับ นะครับผมว่าเอารากแล้วก็เถาเนี่ยนะฮะมาต้มดีกว่าครับต้มแล้วก็สามารถต้มรวมนะฮะผสมกับสมุนไพรตัวอื่นได้นะครับ รสชาติหอมนะครับไม่ต้องผสมอย่างอื่นก็ได้หรือว่าถ้าท่านชอบน้ำผึ้งก็สามารถหยอดน้ำผึ้งไปได้นะครับบำรุงกำลังร่างกายนะครับสำหรับท่านที่ผอมแห้งแรงน้อยนะฮะ และอีกตำราหนึ่งยังได้กล่าวไว้ว่านะฮะรากและก็เถาของตำลึงเนี่ยนะครับ เป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศของท่านหญิงท่านชายก็ได้นะครับตำราได้กล่าวไว้นะครับซึ่งนำมาฝากกันทางช่องของหนุ่มสุรพจน์ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ